ผมมีความสุขกับการที่ได้อยู่บ้าน แล้วก็ใช้เวลา ในการ สัมผัสกับเสียงธรรมชาติบริสุทธิ์เสียงแมลง จิ้งหรีดเลไล ในช่วงที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า หรือในช่วงที่พลบค่ำนั่นเอง ความรู้สึกของผมคือการสัมผัสกับ ธรรมชาติ ที่มัน เต็มไปด้วยเสียงของ จิ้งหรีดเลไลเสียงแมลง และเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับ ความ รู้สึก ที่มันกำลัง เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของเรา คือความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับ ประสบการณ์ ของการอยู่ที่บ้าน อย่าง อบอุ่นด้วยเสียงของ แมลง เสียงของป่าตามธรรมชาตินั่นเอง